คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมมันดังคมมีดสบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
ครับสวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับวันนี้ผมได้นะครับมานะมาติดต่อลูกค้านะครับพี่มนัสอันนี้เป็นแฟนพี่มนัสนะครับ ท่านมาอุดหนุนสินค้าที่เป็นยกล่องนะครับยกล่องเมตรห้าสิบนะครับเราก็จัดให้เลยเป็นดุมขนาดสาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่เมตตานะครับผมผมทำ YouTube เดี๋ยวผมจะลง YouTube ด้วยว่ามาลูกค้ากำแพงเพชรนะฮะอันนี้คือบ้านบ้านนาวังชะโอนนะฮะวังชะโอน ตำบลเอ้ยอำเภออำเภอ อำเภอพานกระต่ายนะครับโอ้อำเภอนี้ดังมากแต่พอดี Google ปาผมไปไกล <laughs> ครับวันนี้ผมก็เอานำสินค้ามาแล้วนะครับก็ให้พี่ท่านอ่าเรียบร้อยแล้วก็ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับมีสินค้าตัวไหนที่เข้ามาอีกผมก็จะรายงานอีกนะครับวันนี้กลับลาก่อนครับผมสวัสดีครับ